สวัสดีครับ กลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ใหม่เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่เกม Wild Giant Panda นะครับผม วันนี้ก็มีทุนอยู่ 2,000 นะครับผม เราจะเล่น bet ที่ 20 แล้วก็ 100 เกม free spin ไปกันเลย ดูสิว่ากี่เกมจะติดนะครับผม เอ้า 23 เกมติดครับผม โชคดีมากเลย โอ้โห โอเคเลยล่ะ เรามาดูกันหญิงหยาง 3 ตัวขาวดำ แล้วก็ 10 เกม free spin แล้วก็มาลุ้นกันว่าไวล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผมในเกมนี้นะฮะ โอเค ไปกันเลย โอเค มาแล้ว 2 ตัวครับผม โอ้โห มาอีก 3 ตัวครับ แถวล่างเลยนะครับผม มาอีก 2 ตัวครับ โอ้ยังไม่มาครับผม ยัง 7 ตัวเหมือนเดิมครับผม มาอีก 2 ตัวครับผม 8 ตัว 9 ตัวครับ ยัง 9 ตัวอยู่ครับผม 10 ตัวแน่นๆครับ big win ไป 1 ทีครับผม โอเค เฮ้ย มาไหมล่ะ แม่ไม่มาครับผม ไป big win แทนครับ มาอีก 1 ตัว โอ้ eagle spin ครับ โอเคเลย รอบนี้จบที่ 1,546 นะครับผม โอเค ก็ยังถือว่าได้อยู่ครับผม เอาไงต่อดี ไปกันต่อดีกว่า 20 รอบจัดไป โอเค ไปกันเลย จะติดไม่ติด จะติดไม่ติด ไม่ติดครับผม 20 เกม free spin เหมือนเดิม ไม่ติด ไปกันต่ออีก เพิ่มรอบหน่อย ไม่เพิ่มละ ไปเหมือนเดิม เอา 12 เกมติดครับผม เฮ้ย เกมนี้แม่งเจ๋งว่ะ โอ้โห แม่งสุดๆไปเลยว่ะเกมนี้ เข้าง่ายจริงๆ โอ้โหมาลุ้นรอบที่2แล้วครับผม10เกมเป็น กับ ไวล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวไปกันเลย โอเคมาแล้ว3ตัวครับผม ยัง3ตัวอยู่ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่นึกว่าจะมา อีก1ตัวครับผม มาอีก1ตัว แถวตรงเลยนะครับ แม่ มันไปซ้อนกันนะครับแพนด้าไปซ้อนกันที่แถวแรก มาอีก1ตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม มาอีก1ตัวครับผมแถว3ครับ ดิกวินไป1ทีครับผม มาอีก1ตัวครับ เมกะวินไปดิครับผม โอเคเลยล่ะ โอเคจริงๆ เมกะวินช่วยชีวิตครับผมเลยตาหนึ่งนะฮะ ตาสุดท้าย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหวังเช่นเคยด้วยนะครับผม เข้ามากดไลค์เยอะๆนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมต่อไปนะครับผม ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ เราก็ปล่อยลุ้นไปกัน ตาสุดท้ายยังไงยังไงโอ้โห เมกะวินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เข้าดีจริงๆเกมนี้ไวล็อก ไวไจแอนท์แพนด้านะครับผม โอ้โห เจ๋ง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  เกมนี้เป็นเกมอะไรที่น่าเล่นมากสุดๆไป เต็มระบบครับผมเต็มระบบ โอ้โหดูเหรียญเพลินไปเลยนะครับ แหม ทำไปได้นะครับผมเกมนี้ น่าจะจบที่1884 1884นะครับผม เท่ากับบวกมาก็ประมาณ 2,700 นะครับผมโอ้โห โอเค ยังไงต่ออีกสักหน่อยปะตัดเศษสักหน่อย5 เบ็ด5นะฮะ เผื่อจะติดเผื่อจะอะไรหรือเปล่าก็รอลุ้นกันไป อ่ะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนละกันนะ ย้ำอีกครั้งนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างเช่นเคยด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ